ว่าอีกหนึ่งข่าวที่อยากจะชวนคุณผู้ชมพูดคุยกันสัปดาห์หน้าค่ะคุณผู้ชมค่ะเราจะพาคุณผู้ชมลงใต้ไปเพราะว่าชั่วโมงข่าวเสาร์อาทิตย์และทีมข่าว
ครับ
ThaiPBS จะไปสัญจรที่จังหวัดกระบี่และที่จังหวัดภูเก็ตพาคุณผู้ชมไปดูนะคะเรื่องของการฟื้นฟูตามธรรมชาติเรื่องการท่องเที่ยวสะท้อนปัญหาในพื้นที่ด้วยเพื่อที่จะไปฟังเสียงความต้องการของคนประชาชนในพื้นที่ฝั่งอันดามันค่ะ
ครับเราสองคนยังไม่ได้ไปนะครับไปสัปดาห์หน้าเดี๋ยวจัดรายการสดกันที่นั่นแต่ว่าตอนนี้ทีมข่าว
ค่ะ
ThaiPBS ลงพื้นที่ไปล่วงหน้าแล้วนะครับไปเก็บข้อมูลกันแล้วซึ่งจุดหนึ่งที่เป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดกระบี่ก็คืออ่าวนางนะครับที่พบว่าตอนนี้การท่องเที่ยวคึกคักครับนับว่าเป็นสัญญาณที่ดีในช่วงต้น high season ที่บรรดาผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวพวกร้านค้าท้องถิ่นเนี่ยตอนนี้เริ่มกลับมาหายใจกันได้อีกครั้งหนึ่งครับ พนักงานบริษัททัวร์หน้าชายหาดอ่าวนางบอกว่าช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยหลายธุรกิจต้องปิดชั่วคราวนะครับแต่พอมีนักท่องเที่ยวกลับมาธุรกิจต่างๆทั้งโรงแรมทัวร์ร้านอาหารหรือว่ารถสามล้อเนี่ยก็กลับมามีรายได้กันอีกครั้งหนึ่งครับและช่วงเดือนธันวาคมนี้ก็คาดการณ์ว่าโรงแรมต่างๆโดยเฉพาะบนเกาะพีพีจะมียอดจองเต็มเกือบทุกแห่งครับ
นี่คิดว่า เจ็ดสิบไหมประมาณยังยังเจ็ดสิบอยู่อะยังยังไม่ไม่แปดสิบเก้าสิบ แต่จะจะมี booking ที่แบบอย่างเช่นของโรงแรมอะค่ะที่เข้ามาเยอะแล้วเลยอะธันวาหลังจากยี่สิบห้าธันวาไปคือเต็มทุกโรงแรม ไม่ไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เก้าสิบแล้วแหละอืม
ไปถามความคิดเห็นของคนขับสามล้อรับส่งในพื้นที่กันบ้างนะคะรวมถึงร้านขายเสื้อผ้าร้านของที่ระลึกต่างๆพูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะคุณผู้ชมบอกว่าตอนนี้เนี่ยลูกค้าโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวอินเดียที่มีกำลังซื้อเริ่มกลับมาเที่ยวกันละแล้วก็เริ่มซื้อสินค้ากันมากขึ้นแต่หนึ่งสิ่งที่จะเป็นความหวังของคนในพื้นที่นะคะเขาอยากให้มีนักท่องเที่ยวกลุ่มใหญ่อย่างเช่นชาวจีนชาวสแกนดิเนเวียที่เดินทางมาแล้วมาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเร็ววันค่ะ
แต่นี้ก็หวังว่าช่วง หลังจากนี้เดือนนี้เดือนธันวาคมเขาบอกว่าจะมี charter flight จาก สแกน ใช่ไหมจากพวกสแกนอะไรแบบเนี้ย ก็ น่าจะโอเคขึ้น ก็อยากอยากให้สนามบินกระบี่เนี้ย เอา charter flight หรือว่าหาวิธีการอะไรก็ได้ให้ charter flight มาลงบ้างอะไรแบบ
มีข้อมูลของททท.กระบี่นะครับพบว่ามีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติเนี่ยเดินทางไปท่องเที่ยวในจังหวัดกระบี่ช่วง สิบ เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กว่า หนึ่งล้านสามแสนคนครับก็ทำให้เกิดรายได้หมุนเวียนจากการท่องเที่ยวรวมๆแล้วเนี่ยกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทครับ